แม่แม่อยู่มันมันใจมันนั่นนะ
ฮอดจอดถึงแล้วนะคะบึงกาฬโรงทานกำลังเรียงคิวกัน
แปดเก้า โอ้ยแม่ คิวคิวคิวเสียใจ
วัดโนนสว่างนะครับ โรงทานผสมเกียงค่ะ โรงทานกับขาหมูโรงทานก๋วยเตี๋ยวต้มเส้น
ลงดินมันเอาสามขาขึ้น
เอาใจแล้วลูก
ได้สาวแล้ว
สาวเบิ่งครับ
เรากินต้มเส้นค่ะ
อีกเนี่ย
ผมหญิง
เขา ต่อแถว
แล้วไว้ไว้
มีมีของเราขามมานี่
อืม เมื่อลำบ้านโนนสว่าง ตำบลโนนสว่างก็บ้านอำเภอเมืองบึงกาฬนะคะมื้อนี้นะคะเพิ่งมาเตาดอนค่ะ เออแล้วเราก็มาเลยค่ะ เรื่องก็สิอยู่เสไกลค่ะ ขอบคุณนะคะไอ้เฮงรวยๆนะคะโรงทานค่ะ
ภาพจงเจริญเด้อให้รวยวันรวยมื้อเด้อหลาย ขายไปมาเรื่อยๆเก่า
หรือเป็นการ
ขาหัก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 มาบ่ได้
ได้
ยาของเพิ่นจังฮ้อน
ข้าวลูกชิ้นค่ะ
ทำบุญกับแม่นะเป็นบุญใจกุศลแม่เด้อครับสาธุเป็นบุญตลอดแห่งว่า นะครับเป็นกุศลของเราความดีขอบคุณขอบคุณพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาที่เราเป็นน้องคนรา
ข้าวลูกชิ้น
นะครับ คุณของพระพุทธ โอ้ ครับผู้ใดในกุญแจรถเด้อ ครับใครทำกุญแจรถมารับที่กองบริการแล้วกุญแจตู้บ่
ห้องน้ำพ่อน้อย นี่แต่น้ำ ไหลดีป่ะสัน
หรือกุญแจเงินมารับเอาเด้อของแม่ค้าบ่ บ่มีบ่ อ่าจะสิอยากไรเด้อแม่ค้าเด้อ เขาก็บอกว่ามีทีวีอยากไรเด้อ ตามคนเอาคนมาที่พี่น้องคนบางอย่างจริงๆราคาคนก็ต้องเป็นผู้ที่รายตั้งบอกคนผู้เสียงดี
มาแล้วค่ะ
พระเจ้าคนเรียนกับเขาขายหน้าก็ได้สินค้าทั้งเรียนปลาหน่อยปลาจอยปลาบ่มี
ต้มเส้น
ขอบคุณเจ้าภาพโรงทานทางของให้วัตถุปุทุกคนเด้อ นะครับ เออเป็นยังไงจะส่งมาทางสี่เด้อไม่ใช่แล้ว อ่าอยู่ทางสี่ก็ประมาณยี่สิบกว่าป่วยเนี่ยละกรรมการอยู่นี่ เอ่อไปใช่แล้วไปใช่สร้างเริ่ม
แจกอะไรเนี่ย
สร้างเริ่มให้พี่น้องผู้ใด อ่า นะครับแอร์บ่สะดวกนะครับพัดลมไปบ่ได้
บอกน้องเลยล่ะ ฮะ
นะครับก็ง่ายๆจอดไปหมดอื่นๆจริง
บอกน้องเลยเอาแต่พ่อกินเจ้าไปเอาหนาเกียรติหูหัวอู้ผมแม่หนามาขวาตรงนั้น
สร้างคุณ
เท่าไหร่
เอา
นะครับจอดไปหมด
ลูกเบิดไหม
มันไปเอามาอยู่ที่มันนอนหลับหรอ
ครับขอบคุณพี่น้องตอนนี้เราก็
บอกไปเลยนะว่า
ไปเอาไหนมันไม่โลกแห้งมันไม่ขนม
เริ่มรับประทานอาหารเพลแผ่พระพิธี
ฮะ
มันไม่ขนมไหม
สงฆ์เป็นที่เรียบร้อย นะครับเอ่อก็ให้พี่น้องทุกท่านนะครับ
แซ่บอยู่เลยค่ะมาค่ะมาค่ะ
ท่านใดหิวข้าวท่านใดก็รับประทานอาหารนะครับก็ขออยู่ทางที่เกียรติพี่น้องเลยนะครับนะนะครับ
เอ๊ะ ดูน่ะ
สาขาหน้าที่
สีขาวสีแดง
โรงครัวของเรา นะครับเราจะจุดจัดอยู่ตรงจุดเดียวตรงนั้น แล้วก็จะจึงขอเรียนเชิญพี่น้องเลยนะครับเพื่อเป็นการบอกบุญกับผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายเออก็ว่าเนี่ยว่าเรา
มาข้าวตั้งอาหารเพค่ะ
แม่ ครับ ครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านเลยครับคุณ จิตศรัทธาทุกท่านนะครับท่านใจบุญทุกท่านนะครับร่วมสร้างศาลาของเราโดยการต่อยอดกองบุญ นะครับเรียนเชิญนะครับเพราะว่า อีกไม่นานนะครับเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกา นะครับหรือ สิบห้านาฬิกา เราจะได้เชิญพระเวทเข้าเมืองนะครับเป็นการแห่พระเวทเข้าเมืองนะครับปีนี้มีการต้อนรับพระเวทนะครับมีการต้อนรับพระเวทแห่พระเวทนะครับถือว่าเราจะไม่มีมหรสพกลางวัน นะครับเดี๋ยวปีหน้านะครับเราจะจัดนะครับให้ครบตามรูปแบบ นะครับให้ครบตามรูปแบบนะครับงานก็เราเคยจัดกันมาทุกปี ปีนี้นะครับเราก็ จัดงานก็ยังลังเลอยู่ว่าจะติดญาติพี่น้องติดโควิดนะครับก็เลยลังเลการจัดงานอยู่ก็ไม่สามารถที่จะฟันธงได้การจะฟันธงได้ก็ต้องอาศัยความร่วมมือหลายๆฝ่าย
เอาเรียกอรรถไม่ต้อง
ทาง
ห้องน้ำไม่ได้ห้องสะอาดสะอาดหลายเพิ่นนำ
ครอบครัว ห้าหมู่บ้านของเรานี่แหละทางคณะผู้นำนะครับก่อนจะเป็น
ข้อยกินตำบักหุ่งกับปลาทอดแซ่ บแซ่บข้อยมาแต่ฮอด
ไหน
บุญเป็นกุศลกันได้ก็ต้องอาศัยความร่วมมือ
ปลาทอดร้อนร้อน กับตำบักหุ่งเขาตำให้กินแซ่บแซ่บ
นะครับเดี๋ยวปีหน้านะครับก็
ปลาทอด
นะครับคงจะจัดให้เต็มรูปแบบ
ปลาปลาแม่น้ำโขงมาเป็นแผ่นเป็นแผ่น
นะครับของพี่น้องนะครับจะไม่มาลักษณะเอาวิ่งลักษณะอย่างนี้ที่จริงแล้วทุกปีเราจะจัดนะครับก่อนโควิดนะ
ไอ้แบ่งไปไหนวะ โทรหามันไง
เอาวันวันนี้มันจะมีหมอลำซิ่ง นะครับ เอ่อกลางคืนก็จะมีหมอลำใหญ่นะครับใหญ่ก็ไม่ใหญ่แรงพอปานกลาง
ห้องน้ำสะดวกสบายค่ะหลายค่ะห้องน้ำเป็นร้อยๆนะคะเด้
นะครับพี่น้องก็จะไหลกันเข้ามาใครก็อยากมาเที่ยวถ้าวัดบ้านโนนสว่างเราจัด
อ ใจ ถึกใจหางเคียงแดงค่ะ
นะครับถ้าเราจัดใครๆก็อยากมาดูอยากมาชมชมแล้วไม่ผิดหวัง นะครับไม่มีคำว่าผิดหวังไม่มีการฆ่ากันตีกัน นะครับถ้าฆ่ากันตีกันใครเตียนะครับคิดว่าตัวเองมีเงิน นะครับถ้าตัวเองพร้อมนะครับ ค่อยตีนะครับถ้าไม่พร้อมอย่าตี เพราะว่านะครับมาตรการเขาตั้งไว้แล้วนะครับงานละห้าพันบาท นะครับงานละห้าพันบาท ฉะนั้นพี่น้องคิดว่าตัวเองนะครับมีเงินในกระเป๋าแล้วก็ตี นะครับถ้าไม่มีอย่าไปทำจะไม่เลือกสรรวรรณะเลือกผู้ใหญ่บ้านกำนันนะครับ อันนี้จึงขอประกาศให้พี่น้องได้เข้าใจกันเดี๋ยวปีหน้านะครับจะจัดให้เต็มรูปแบบในตัวนี้ นะครับปีนี้ถึงพี่น้องนะครับจะนะครับ ซบเซาก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันจะติดโควิดการจัดงานช่วงนั้นมันยังห้าสิบห้าสิบอยู่แทบจะได้หรือไม่ได้นะครับช่วง ก่อน ก่อนที่ใหม่นะครับก่อนมกรามันก็เลยห้าสิบห้าสิบเราไม่กล้าตัดสินใจ นะครับ
เป็นไหนได้ยึดเนาะ
เบิ่งหน่อยเนาะ
เออ
เบิ่งหน่อยว่าญาติคน
อืม
ครับเอไม่กี่วินาทีข้างหน้านะครับคือประมาณสิบสี่นาฬิกาหรือ
เขานั่งมาทั้งคนละ
สิบห้านาฬิกา นะครับก็ จะได้เชิญพระเวทเข้า
คุณเคยจ้างหมอลำใหญ่มาไปเถอะ
โอ้ยเสียงอีสานปฐมระเบียบมาหมด
เมืองรับ หรือแห่พระเวท
อยู่สถานที่ไหนตะกี้
นะครับ ก็เลยอยากบอกพี่น้องก่อนว่า
ว่าให้ได้ถมมันบ่
นะครับปีนี้แบบว่าคึกคืนแน่นอนนะครับ
ว่าให้ได้ถมมันบ่ตะกี้
มันได้ไง
แล้วก็คืนความสุขให้กับพี่น้อง นะครับเชิญแห่พระเวทร่วมกันแล้วก็จะมีการฟ้อนนะครับเชิญพระเวทเข้าเมืองด้วย
เดี๋ยวอยู่ในพี่ละ เดี๋ยวจะเกี่ยวออกให้ดอกโต หมอลำอยู่ใน
ถามว่าความคิดของเราเป็นความคิดที่ดี
เนี่ยเอาเอารถเข้ามาจอดจอด
นะครับเป็นความ
เออ
จอดปิด
คิดที่ดี
จอดปิดหมดเลย เดี๋ยวเราจะเอาลงห้างแล้ว
อืม
ครับเป็นความคิดที่ดีครับเอา ครับอันนี้เป็นต้นเงินนะครับต้นเงินมาจากใครเอ่ยนะครับ เอาร่วมแห่ต้นเงินนะครับร่วมแห่พระวัดป่านะครับถือว่าพระป่าของเราก็แล้วกัน เงินทุกบาททุกสตางค์นำมาวันนี้ก็เพื่อจะนำมาถวายวัดสว่างสำราญกระทงของเรา วัตถุประสงค์ในการจัดงานวันงานประจำปีประเพณีบุญมหาชาติอย่างนี้
บ้านนี้เพิ่นมักม่วนค่ะ
เราก็จะมีผ้าป่าแต่เป็นนี้ผ้าป่านะครับไม่
อันนี้ก็โรงครัวเพิ่นนะค่ะ
ครับผม ผ้าป่านะครับก็
ไลฟ์กดไลค์ค่ะ สไลด์ไปไหน
ครับอ่ะ
อืม ยูทูบ อืม
ครับอันนี้ก็คงจะเป็นผ้าป่าของอาไพโรจน์เป็นสายใช่ไหมครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ ขอได้บุญได้กุศลเด้อ ครับคณะกรรมการฝ่ายจัดงานนะครับมาแสดงความดีใจต้อนรับกับท่านด้วยวันนี้นะมาช่วยดี
ก็เนี่ยแหละค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าค่ะเพราะว่าเราเอ่อกินโรงทานกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ
จัดไปจัดไป
มื้อนี้ลำอยู่บึงกาฬเด้อค่ะอยู่อำเภอเมืองค่ะ
จัดเต็มจัดเต็ม
มื้ออื่นก็จะไปเซกาค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ